ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พญานาคผู้มาใส่บาตรหลวงปู่ชอบฐานสโม มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบ ท่านได้ไปพักอาศัยอยู่ที่วัดห้วยน้ำรินอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สังเกตว่าในบรรดาทายกทายิกาที่มาฟังเทศน์หรือใส่บาตรถวายจังหันทุกวันนั้น มีชายคนหนึ่งที่ดูแปลกกว่าคนอื่น คือถึงจะนุ่งห่มแต่งกายอย่างชาวบ้านธรรมดา แต่ก็ดูภูมิฐานและสำรวมกว่าคนทั่วไป มีดอกไม้กับอาหารคาวหวานมาใส่บาตรทุกวัน สำหรับอาหารทุกชนิดที่เขานำมานั้น แม้จะมองดูเป็นอาหารพื้นเมืองทั่วไป มีปลา มีผัก มีน้ำพริก หรือแกงตามปกติ แต่สังเกตว่าระยะนี้อาหารที่ท่านฉันนั้น มีรสชาติพิเศษ อย่างไรก็ดีท่านก็ไม่แน่ใจว่า อาหารที่มีรสชาติพิเศษนั้น จะเป็นอาหารจากที่ชายผู้นั้นถวายหรือไม่ เพราะเมื่อพระรับถวายจังหันแล้ว ท่านก็จัดลงบาตรรวมๆกันไป จะเป็นอาหารจากสำรับใดถ้วยใดของโยมคนไหน ก็ไม่ได้จดจำไว้ ธรรมดาพระธุดงค์คงกรรมฐาน ท่านจะมีโอภาปราศัยกับญาติโยมเป็นปกติ ครั้งนี้ท่านพูดคุยธรรมดาแล้วก็ถามถึงโยมคนที่ว่า เป็นใครอยู่บ้านไหน เป็นญาติของใคร ท่านมาคราวก่อนๆไม่เคยเห็น ชาวบ้านแถบนั้นซึ่งคุ้นเคยกับท่าน เคยปรนนิบัติพระธุดงค์มานาน ต่างก็นึกขึ้นได้ว่า หลวงปู่หมายถึงผู้ใด แต่ก็ไม่อาจจะตอบท่านได้ว่าเป็นใครมาแต่ไหน ได้แต่พูดกันว่าจริงสินึกได้แล้ว เห็นเห็นอยู่เหมือนกัน นึกว่าเป็นญาติกับคนนั้น คนนั้นก็ว่านึกว่าเป็นญาติกับคนโน้น คนโน้นก็คิดว่ามากับคนนี้ รวมความว่าไม่เคยเห็นกันมาก่อน เห็นเห็นอยู่ แต่เวลากลับไม่ทราบว่ากลับไปบ้านที่ไหนกับใครและเมื่อไหร่ วันสุดท้ายหลวงปู่ปะหน้าชายแปลกหน้านั้น นำดอกไม้และอาหารมาถวายจังหันเช่นเคย ท่านถามเขาก็ตอบว่า บ้านโยมอยู่แถวนี้เอง ตอบยิ้มยิ้มแล้วก็ถอยไปนั่งรอระหว่างท่านฉันอย่างสงบเสงี่ยม ปกติระหว่างพระป่าฉันจังหัน ชาวบ้านก็มักจะนำอาหารที่ถวายแล้ว และเหลือจากที่พระนำลงบาตรแล้ว มาตักแบ่งแจกกันรับประทานเป็นกลุ่มๆ แต่ชายผู้นั้นไม่ได้ร่วมวงรับประทานกับกลุ่มใด เขาคงนั่งอยู่คนเดียวอย่างสำรวมอาการ วันนั้นหลวงปู่ก็ยังทำไม่รู้ไม่ชี้ คอยสังเกตอาการของเขาอยู่เงียบๆ ท่านฉันเสร็จให้พร เมื่อเห็นเขาเก็บของ กราบลา ท่านรออยู่ พอไม่ให้น่าเกลียด แล้วก็ลุกตามไป ดูว่าเขาจะกลับไปทางใด ปรากฏว่าพอรับจากศาลา เขาก็เดินหายลงไปในสระน้ำหน้าวัด ชายคนนั้นคือนาคมานพนั่นเอง ท่านเล่าว่าพญานาคนั้นมีฤทธิ์มาก เป็นเทวดาจำพวกหนึ่ง เขาสามารถเนรมิตกายได้ต่างๆกัน ท่านเคยถามเขาว่าต้องการอะไร เขาก็เรียนท่านว่า วิสัยพญานาคนั้นมีความเคารพผู้ทรงศีลผู้ทรงคุณธรรม มนุษย์ผู้เป็นกัลยาณชน ปรารถนาในการบำเพ็ญทาน ศีลภาวนาเช่นไร พญานาคก็ปรารถนาในการบำเพ็ญทาน ศีลภาวนาเช่นนั้นเหมือนกัน ในกาลก่อน พระพุทธเจ้าสมัยเสวยพระชาติเป็นนาค มีนามว่าพระภูริทัต ก็ยังสู้บำเพ็ญบารมี รักษาศีล บำเพ็ญทานภาวนา จนตัวตาย ในกาลปัจจุบัน กลิ่นศีลอันบริสุทธิ์ของพระคุณเจ้าหอมนัก หอมทั้งใกล้ หอมทั้งไกล หอมทวนลม หอมไปไกล พวกเขาก็ขอโอกาสมาทำบุญถวายทาน แด่พระคุณเจ้า เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบารมีของตนสืบไปบ้าง ท่านถามถึงการเนรมิตกาย เพราะเคยเห็นพญานาคในรูปจำแลงต่างๆหลายครั้งหลายหนแล้ว เขากราบเรียนว่าการเนรมิตกายของพญานาคนั้นง่ายดายมาก จะให้เป็นอย่างไรก็ทำได้ทั้งนั้น เขาก็เลยเนรมิตกายถวายให้ท่านดู โดยเตือนว่านี่เป็นภาพนิมิตทั้งนั้น เขาหายตัวไปจากที่นั่น ครู่เดียวก็กลายเป็นมานพหนุ่มน้อยเข้ามาหา ประเดี๋ยวก็เป็นชายชราเดินงกๆเงินๆเข้ามาหา บัดเดียวก็หายไป แล้วกลับเป็นผู้หญิงสวย หายไปอีกครู่หนึ่ง ปรากฏกลับมาเป็นเสือใหญ่หน้าเกรงขาม กำลังเยื้องย่างเข้ามา จากร่างเสือกลายเป็นพลานขมังธนู ถืออาวุธเข้ามา พญานาคเรียนท่านว่าการเนรมิตกายนั้นไม่ยากเย็นอะไร เพียงคิดก็เปลี่ยนไปตามต้องการ จะเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าเป็นมนุษย์จะเป็นคนเดียวหรือหลายคน แต่ละคนต่างแสดงอากัปกิริยาต่างกันก็ได้ ถ้าเป็นสัตว์อาจเป็นตัวเดียวหรือหลายตัว ทั้งอาจเป็นสัตว์ต่างชนิดกันก็ได้ เช่น เห็นเป็นภาพทั้งช้างทั้งเสือพร้อมๆกัน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นนาคสองตน หากเป็นพญานาคตนเดียว จำแลงกายเป็นสัตว์สองอย่างสองร่าง เขาก็สามารถเนรมิตได้อย่างน่าพิศวงและรวดเร็วทันใจมาก ท่านเล่าถึงการแปลงกายของพญานาคว่า เราได้ปะมาแล้วทุกอย่าง เป็นงูตัวน้อยๆ ผ้าขาว ผู้หญิง เสือ มนุษย์ กษัตริย์ สารพัด ท่านกล่าวว่าสำหรับรูปกายที่เป็นพญานาคจริงๆนั้น ท่านก็เคยเห็นอยู่ รูปร่างเหมือนกับที่เขาทำไว้ตามโบสถ์ตามวิหารนั้น เช่นเดียวกัน มีหงอน 3 หงอนบ้าง 5 หงอนบ้าง 7 หงอนบ้าง ครั้งหนึ่งท่านเคยเห็นมาด้วยกัน คู่สองผัวเมีย ทั้งพญานาคและนางนาคผู้เป็นภริยา แต่บางทีเขาก็เข้ามาหาท่านในร่างของมนุษย์ แต่งตัวด้วยเครื่องทรงอย่างกษัตริย์ มีข้าราชบริพาร เฝ้าห้อมล้อมมาดังขบวนเสด็จของพระราชา เคยเรียนถามท่านว่าพญานาคตัวจริงใหญ่ขนาดไหน ท่านตอบว่าใหญ่มาก ขณะนั้นเรากำลังอยู่กันหน้าโรงครัว จึงเรียนถามว่าใหญ่เท่าโรงครัวนี้ไหม ท่านว่าใหญ่กว่าอีก พวกเราอีกคนถามเสริมว่าใหญ่เท่าศาลานี้ไหม ท่านบอกยิ้มยิ้มว่าใหญ่มากกว่าก็ได้ เล็กกว่าก็ได้ แล้วแต่เขาจะแสดงให้เห็น และนี่ก็คือเรื่องราวของพญานาคผู้มาใส่บาตรหลวงปู่ชอบ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา